กราบสวัสดีครับผม โอ้โห พี่น้องครับ ผมต้องขอกราบขอโทษขออภัยเลยนะครับ เมื่อวานนี้สองตัวครับ โดนไปแล้ว มวยไทยเจ็ดสี เอาละ วันนี้ครับพี่น้องครับ แก้ตัวใหม่พี่น้องครับนะ วันจันทร์ครับผม ประจำวันที่ 9 ครับ กันยายนครับ 2567 นะครับ ก็นะครับ อยู่กับศึกมวยไทยพันธมิตรครับผม มวยฮิตวันจันทร์นะครับ หรือว่ามวยพิษวันจันทร์นั่นเองนะครับ อ่ะ เมื่อพี่น้องครับ มวยคู่แรกที่ผมมักเลยพี่น้องครับ มวยคู่รองคู่เอกครับนะ ผมชอบมันได้ครับผมนะ เปลวสีเงินครับ ยอน้ำมันครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เป็นประเภทมวย มวยซ้ายครับ มวยครบเครื่องครับผม หลักเหลี่ยมเชิงชกดี สมองไอคิวมวยดีเลยนะครับ ผมว่าไฟต์นี้ครับ ต้องแจ้งเกิดได้แล้วนะครับ ก็นะครับ เข้าวงในนี่ก็ไล่แขนนะ เลื้อยแขนนะครับผมนะ มีขวางหน้าครับ มีแทงเข่ายัดไส้นะครับ ผมชอบทางด้านครับ เปลวสีเงินครับ ยอน้ำมันครับ ไฟต์นี้มั่นใจว่าจะคว้าชัยชนะไปได้นะครับ ส่วนด้านมวยคู่เอกของรายการครับนะ ผมก็ชอบทางด้านผมนะ เพชรทวีศักดิ์ครับผมนะ ส.หมื่นสายิมนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เป็นประเภทมวย มวยขวา มวยครบเครื่องครับ หลักเหลี่ยมเชิงชกดีครับผมนะ ต่อยขวาเตะขา ต่อยขวา ต่อยขวา ต่อยขวาเตะขวานะครับ มีอาวุธนี่ครบเครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าเข้าวงในได้ก็ไล่ล็อกแทงเข่าตัวเดียวเลยนะ ผมว่านะครับ คู่ต่อสู้ครับผม ความเป็นมวยยังน้อยนะครับผมนะ ทางด้านเพชรทวีชัยในความเป็นมวยดีกว่านะครับ อ่ะ ขอสรุปง่ายๆครับผมนะ สองตัวที่ผมชอบวันนี้นะผมนะ คู่แรกครับนะ มวยคู่รองคู่เอกผมชอบทางด้านครับผมนะ เปลวสีเงินครับผม ยออนามันนะครับ ส่วนด้านมวยคู่เอกของรายการครับ ผมชอบทางด้านผมนะ เพชรทวีชัยครับผมนะ ส.หมื่นสายิมนะครับ ก็ใครชอบเหมือนผมจัดไปเลยนะสมาชิกครับ อ่ะ ขอกราบขอบพระคุณครับ ใครเจอคลิปนี้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอกราบสวัสดีครับ